โอ้ยนั่นน่ะห้างนั่นน่ะนะห้างนั่นน่ะป้าหนูนู่นนู่นนู่นข้างในเนี่ยฮอดบ่เขาได้บ่ คอยซูมกล้องลงมาด้วยเนี่ย เออให้มันเห็นชัดเจน
เห็นเนาะ
ข้างใด เออ <laughs> แย่รังมดแดงอุ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยมดแดงมาหนู มันสิแตกสวๆลงมาใส่เด้อ อุ้ยมันบ่มีไข่บ่มีบ่ คือมีแต่แม่มันล่ะ
มัน
เออ แต่ซุ่มกล่องเบิ่งก่อน มันมีแต่แม่มันบ่ ไข่มันลงอยู่บ่วะ เออ มีบ่มีบ่ได้บ่ บ่มีไข่ปะหนูมีโอ้มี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 ตกลงมาแล้วเอาตกลงมาแล้วเอาเอา คู่ทั้งเข้าไปใกล้ๆ เออ คู่ถังเข้าไปใกล้ๆเอา ได้บ่ได้บ่ โอ้ รังมดแดงนะคะแหย่รังมดแดงค่ะโอ้ไข่มันตกลงมาแล้วปะหนู แม่นบ่ไข่มันตกโปเปะโปเปะลงมาแล้วเนาะ โอ้มีอยู่มีอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ แหย่รังมดแดงอย่างสูงเนาะ
กินของสูงก่อน
<laughs> กินของสูงก่อน
กินของสูง
<laughs> กินของสูงก่อนนะคะ <laughs> โอ้ อาหารชั้นสูง อืม หายากนะช่วงนี้หน้านี้ไม่ค่อยจะมี อืม หายไหมเอ
หนู่หนู
ย อ่ะให้หนูช่วยไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมเอาลงมาเอาลังใหม่ใช่ไหม โอ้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 